สวัสดีค่ะ ถ้าพูดถึงไข่กระทะนะคะ ทุกคนก็จะนึกถึงอาหารเช้าของชาวภาคอีสานตอนบนนะคะ ไข่กระทะเนี่ยต้นกำเนิดมาจากประเทศเวียดนามค่ะ แล้วก็มาแพร่หลายในประเทศไทยในแถบภาคอีสานตอนบนนะคะ ส่วนประกอบหลักๆของไข่กระทะก็คือไข่ดาวค่ะ ส่วนท็อปปิ้งก็แล้วแต่ร้านค้าจะสร้างสรรค์กันขึ้นมานะคะ จะว่าไปก็เหมือนอาหารเช้าของชาวอเมริกันเหมือนกันค่ะ อาหารเช้าของชาวอเมริกันก็มีไข่ดาวหมูแฮมไส้กรอก ของเราก็จะเป็นไข่ดาวหมูยอกุนเชียง ก็คล้ายเหมือนกันนะคะ ถ้าเราทำทานเองที่บ้านนะคะ เราชอบอะไรเราก็ใส่ ไม่ชอบอะไรเราก็ไม่ต้องใส่ก็ตามใจพ่อครัวแม่ครัวไปเลยค่ะ มาค่ะ มาทำไข่กระทะกันค่ะ ส่วนผสมไข่กระทะก็ต้องมีไข่ค่ะ ไข่ก็ตามชอบนะคะ จะเป็นหนึ่งฟองสองฟองก็แล้วแต่ชอบนะคะ ส่วนท็อปปิ้งของเราวันนี้เป็นไก่ล้วนค่ะ ประกอบด้วย กุนเชียงไก่ค่ะ ไส้กรอกไก่ค่ะ ซาลามี่ไก่ค่ะ ไก่สับค่ะ ส่วนผักเพื่อสีสันนะคะ ก็ประกอบด้วย แครอทค่ะ ต้นหอมค่ะ พริกหวานค่ะ น้ำมันพืชนิดหน่อยไว้ทากระทะกันติดนะคะ ต้มน้ำค่ะ สำหรับลวกไส้กรอกนะคะ พอน้ำเดือดนะคะ เอาไส้กรอกลงไปลวกค่ะ ลวกไม่นานนะคะ พอไส้กรอกร้อนก็เอาขึ้นค่ะ เราจะรวนไก่ของเราให้สุกนะคะ ไก่ใส่กระทะค่ะ เสร็จแล้วก็เติมน้ำนิดนึงนะคะ เสร็จแล้วเราจะเหยาะด้วยซีอิ๊วขาวนิดนึงนะคะ เพิ่มรสชาติในไก่นะคะ อย่าใส่เยอะนะคะ เดี๋ยวมันจะเค็ม จะทอดกุนเชียงไก่ด้วยน้ำนะคะ ใส่น้ำลงไปในกระทะ ใส่กุนเชียงลงไป เพื่อลดความมันหน่อยนะคะ กุนเชียงไก่ของเราไร้ไส้นะคะ เราไม่ได้ยัดไส้ค่ะ รูปร่างอาจจะไม่สวยนะคะ แต่รับรองว่าอร่อยค่ะ พอน้ำแห้งก็ใช้ได้แล้วค่ะ สุกแล้วค่ะ เราจะหั่นพริกหวานสำหรับทำท็อปปิ้งนะคะ ซอยต้นหอมค่ะ ซอยแครอทนะคะ ไว้แต่งหน้าหน่อยค่ะ สับให้เป็นฝอยๆเลยนะคะ หั่นกุนเชียงนะคะ จะหั่นกลมหั่นเฉียงก็ตามสะดวกนะคะ ไส้กรอกก็เช่นกันนะคะ เราจะหั่นซาลามี่นะคะ ท็อปปิ้งของเราเยอะมากค่ะ น้ำมันใส่กระทะนิดนึงนะคะ หรือจะใช้เนยก็ได้นะคะ แล้วแต่ชอบนะคะ เพื่อ เอ่อ ไม่ให้ติดกระทะนะคะ พอไข่ขาว เริ่มสุกหน่อยนะคะ เราก็จะเติมท็อปปิ้งค่ะ เสร็จแล้วก็ปิดฝานะคะ อบไว้จนกว่าที่ไข่จะสุกตามที่เราต้องการนะคะ พอสุกแล้วนะคะโรยพริกไทยนิดหน่อยค่ะ อาหารเช้าง่ายๆ แต่ทานแล้วอิ่มนานเลยค่ะ เพราะว่าท็อปปิ้งจุกๆเลยค่ะ ทำไม่ยากเห็นไหมคะ ชอบท็อปปิ้งแบบไหนก็ใส่ตามใจชอบเลยนะคะ ชอบมากแค่ไหนก็ใส่ไปเลยค่ะ ไปลองทำกันดูนะคะ ถ้าชอบก็อย่าลืมมากดไลค์ กดแชร์ กดติดตามให้ด้วยนะคะ